ทีเนี้ยเนื่องจากว่าทางผู้จัดเนี่ยนะคะเขารู้สึกดีๆกับพี่ๆแฟนๆทุกคนที่มาเป็นกำลังใจให้เจมส์ในวันนี้เขาก็เลยไปซื้อของรางวัลมาแต่ว่าทีนี้จะให้กับทุกๆคนที่มาประมาณ
ครับ ครับผม
200,000 กว่าคนวันนี้ก็ไม่ได้เพราะว่า
อืมครับ
ตะลึงตึงปุ๊บ
ครับผมครับครับ
เงินคงไม่พอใช่ไหมคะบัดเจ็ตเจมส์ก็อาจจะไม่มีพี่เขาบอกไหมว่าอันนี้เดี๋ยวเขาไปหักกับค่าตัวเจมส์
ครับ อ๋อบอกครับผม <coughs> ครับผม
ตามนั้นเลย
ครับได้ครับ
โอเคเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะมีเกมให้เล่นทั้งหมด4เกมแบ่งเป็นของรางวัล8รางวัลนะคะ
ครับ ครับผม
ก็จะมีเกมทั้งหมด4เกมนะคะชื่อเกมว่าเกมที่1ชื่อว่า ฉันจะให้เพราะถูกใจ เกมที่2แฟนพันธุ์แต๊แต่เกมที่3คณิตคิดเพลินเพลินและเกมที่4ชื่อว่าเกมวัดดวงอ่ะน้องเจมส์จะเลือกเล่นเกมไหนก่อน
ครับ งั้นผมเลือกเกมที่หนึ่งก่อน
น้องเจมส์ไม่เลือกนะคะ
ไม่เกมที่หนึ่งก่อน
อ๋อเลือก
พี่ผมเออ พี่ฟังผมหน่อยพี่ฟังผมหน่อย
โอเค น้องเจมส์เลือกเกมไหนคะ
ครับพี่ เกมที่หนึ่งครับเกมที่หนึ่ง
เกมที่1ชื่อว่าเกมฉันจะให้เพราะถูกใจ
ครับผม
เกมนี้ง่ายมากเลยเพราะว่า
จริงเหรอครับ
ตอนที่น้องเจมส์ ทางผู้จัดเนี่ยเขาทวิตโปรโมทคอนเสิร์ตครั้งนี้เขาก็ได้บอกแล้วว่าเขาเชิญชวนพี่ๆแฟนคลับทุกคนเนี่ยแต่งตัวกันมาให้จ้าสุดฤทธิ์เลยเดี๋ยวเจมส์จะให้รางวัล
อ๋อ ครับ ครับผม
ซึ่งคำว่าฉันจะให้เพราะถูกใจคำว่าฉันเนี่ยมันก็คือน้องเจมส์นั่นเองนะคะใช่
ก็คือผมใช่ใช่ครับ
ซึ่งกติกาคณะกรรมการในการให้รางวัลก็มีเจมส์คนเดียว
ครับ ครับผม
เจมมีคะแนนอะไรไหมคะกับมีมาตรฐานอะไรในการให้คะแนนกับคนไหนอะไรที่เจมส์จะให้รางวัลวันนี้ไหมคะ
ก็ ผมจะเลือกคนที่ผมถูกใจแล้วกันครับ
ก็คือไม่มีมาตรฐาน
ไม่มี
แต่ไม่ใช่สองมาตรฐานนะ
ไม่มีก็
ก็คือไม่มีเลย
ครับผม ผมเห็นคนหนึ่งอยากให้มาก อยู่ตรงมุมมืดนะใส่เสื้อสีดำๆนะ
มือใส่เสื้อสีดำสีดำมันจะจ้าบเหรอเจมส์
เกงขาสั้น
สีดำมันจะจ้าบเปล่า
ก็
นี่พี่จะบอกนี่จัดมาอย่างจัดเลยนะไม่มองเลยเหรอนี่อย่างจัดเลยนะสีสันนี่แบบจัดจ้านเลย
ผมอยากให้น้องผมถ้าให้น้องผมแล้วผมจะได้ด้วยไง เออ <laughs> ไม่ ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
ถามแม่ถามปานิดนึงไหม
อะไรนะครับ
ถามปานิดนึงไหมได้ข่าวว่าปาเป็นผู้พิพากษา
<laughs> ครับผมไม่ค่อย ตัวผมไม่ค่อยมีความยุติธรรมอยู่แล้ว
โอเค ถึงได้เปลี่ย
<laughs> ครับผมก็
นภาษาใช่ป่ะ
ถ้าให้เลือกอะมันเลือกยากอะพี่มันมี
อ๋อใช่เพราะคือเดี๋ยวจะบอกก่อนนะคะว่าถ้าเจมเลือกคนไหนคนไหนที่เจมไม่ได้เลือกไม่ต้องน้อยใจเพราะจริงๆแล้วอ่ะเจมรักเท่ากันทุกคน
เออ
คือรักน้อยเท่ากันทุกคน
รักมากสิพี่
ก็รักมากนะ
เออ รักมากรักมาก
โอเค ค่ะจะให้ยังพร้อมไหมพร้อมไหมพร้อมไหม
อะไรนะครับ
พูดถึงตัวเองไงคือเจมส์รักพี่รักพี่แฟนเฟลิกน้อยที่สุด
จ้ะ <laughs> ก็ มันเลือกยากมันเลือกไม่ได้จริงๆอ่ะเอางี้ดีกว่าผมให้น้องผมมาช่วยเลือกได้ไหม
ได้
จ้าจ้าไม่ มาเลือกให้หน่อยสิจ๊ะ
เจมส์บ้านพี่เรียกโยนภาระว่ะ
มานี่ไปก่อนพี่มานี่
คือ โอเคน้องจ๊าด
จัดครับ
Can you speak ไหม ฝรั่งเนาะ เลย
ก็จะมันจะมีรางวัลนะจ๊ะรางวัลคือไหนครับรางวัลคือไหน เอามาเลยได้ไหม อันไหนครับอันไหนคือรางวัลที่จะแจกอันนี้
เอาเลยอันไหนรางวัลอันนี้
จะคิดว่าสิ่งนี้นะครับเหมาะกับใครที่อยู่ตรงนี้ครับ เร็วๆชัดเร็วๆชัด เอาก็มองหน้าไม่เห็นไม่เป็นไร
ให้หมาม้าครับ
ไม่ได้จัดไม่ได้มัน ไม่ได้ มันเป็นคนครอบครัวเดียวกันไง มันจะตกถึงเราด้วยกันไง
พี่เจมไม่อยากได้เหรอ
ก็อยากได้แต่ว่าก็เอาเนี่ยเอาคนที่อยู่ตรงนี้จัด เอาคนที่อยู่ตรงนี้สิ จัดก็หลับหูหลับตาจิ้มไปไม่เป็นไรหรอกไม่มีใครเขารู้จักจัดไม่มีใครเขาโกรธจัดหรอก
แถวนั้นอ่ะมีใครบ้าง
ตรงไหนตรงไหน จัดไม่ต้องรู้ไงไม่ต้องรู้ไงจัดแค่บอกมาเลยไม่ต้องไปก้มดูอะไรเลย ตรงไหน ฮะ ตรงไหน เอาฉันเดินลงไปให้เลยดีกว่า เมื่อกี้เขาเรียกว่าวิธี
ฉลาดมาก
โยนอุจจาระให้น้อง
ไม่ไงแต่พี่เมลิกจะบอกว่าอะไรป่ะโชคดีที่เป็นจัดไง
ครับ ครับ
เพราะว่าต่อให้จัดทำอะไรก็ไม่มีใครโกรธ
แล้วถ้าผมล่ะ
โอ้ยมันโกรธตั้งแต่ตอนที่ทำเลย
โอเคโอเคเอามาเกมต่อไปดีกว่า
เกมต่อไปเป็นเกมที่2อันนี้จะเป็นเกมวัดความใส่ใจในตัวเจ
ครับ